นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต อานิ
สะปริวารานิ
สปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ต่อไปนี้ขอเชิญคุณเอกมังกรโพแดงและเจ้าภาพทุกท่านพึงตั้งใจกรวดน้ำรับพรจากสักยบุตรสามเณรสีหะนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาคร ให้บริบูรณ์ได้ฉันใด Just as river full of water entirely fill up the sea. เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ฉะนั้น
So will what
here being given bring blessing to departed spirit. อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้ว May all your hopes and all your longing ขิปปะเมวะสมิชฌตุ
สำเร็จ
โดยฉับพลัน Come true in no องธรรม สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงบริบูรณ์จงเต็มที่ May all your wishes be fulfilled. จันโทปนารโสยธา
เหมือนดัง
พระจันทร์วันเพ็ญ Like on the fifteenth day the moon. มณิโชติรโสยธา และเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี Or like a bright and shining gem. สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป May all misfortune be avoided. สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย May all illness be dispelled. มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน May you never meet with dangers. สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน
May you be
Happy and live long. อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ For those who are respectful, who always honor the elders. จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง พรสี่ประการคือ อายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคล Four are the qualities which will increase life, beauty, happiness and strength. ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน May every blessing come to be.
ราคัน
ตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่าน And all good spirit guard you well. สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า Through the power of all Buddhas. สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ May you always be at ease. ภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคล
จงมีแก่ท่าน May Every blessing come to be. รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่าน And all good spirit guard you well. สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม
Through the
power of all Dhamma สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ May you always be at ease. ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน May every blessing come to be. รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่าน And all good spirit guard you well. สัพพสังฆานุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพ
แห่งพระสงฆ์ Through the power of all สังฆะสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ May you always be at ease.
อ่ะขอเชิญคุณเอกลงกรณ์โพแดงและคณะทุกท่านนะครับ เข้าประเคนภัตตาหารตามลำดับ
เดี๋ยวลุกเลยลูกเดี๋ยวเดินลงฝั่งนั้น มีเยาวชนจากนครปฐมมาจะมามาดูมาก็จะมาเรียนที่เด็กผู้ชายกับผู้ปกครอง สัมภาษณ์ไป
อ่าวันนี้ท่านผู้เป็นเจ้าภาพ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวออกเลยนะ โยมจะได้ถวายเลย ช่วยกันช่วยกัน
อ่าก๋วยเตี๋ยว เสิร์ฟเรื่อยๆนะครับ ก๋วยเตี๋ยว วัดช่องลม
ช่วยช่วยกันยกมาเลยนะ เว รมติ กันโต นิ วันตรายโย สุขี ติ ภา อายุวันโน สุขัง พระ รังปฏิสังกายโย นิโส ปิณฑปาตังปฏิเสวามิ